ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่เมืองซาบุนะครับประเทศฝรั่งเศสนะครับก็ตอนนี้ก็กําลังเดินมาที่ร้านซิก้านะครับร้านขายซิก้าจริงวันนี้ไปร้านนึงมาแล้วแต่เป็นร้านที่เป็นร้านใหญ่นะครับเป็นซิก้าเล้าแต่ว่าเขาปิดอยู่เขาปิดเหมือนปิดประจําปีะครับตอนนี้ก็เลยเดินมาอีกร้านหนึ่งครับเปร้านเล็กๆเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับนะครับก็เดินมาก็คือร้านนี้นะครับมันจะเขียนว่าทาบักนะครับจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยครับว่าเป็นไง นี่นครับก็กําลังเดินไปแล้วมันอยู่ใต้ถุนนะครับเดี๋ยวเดินเข้าไปเป็น,นทั้งล่างทางบนแม่งเป็นร้านขายหนังสือนะครับข้างล่างเป็นร้านซิก,ก้าเดี๋ยวเดินลงไปดูนะครับเดินไปนี่ครับในเป็นร้านซิก้านี้นะครับ,รบมีขายออเทอร์ซิก้า นี่นะครับอันนี้มีลูกค้าซื้ออยู่นะครับฮัลโหลครับเยมีเยอะมากเลยครับโิวโควบ้าก็มีนะคบ่เป็นคิวบ้ครับเา มาดูยอแปลกๆอันนี้แม่งแพงอ่ะมวนนึงกล่องนึงจ็ดร้กว่าบาทเจ็อยเจ็ดสิบกว่ายูโรมวนละจ็ดสกว่ายูโรเอทนี่นะครับ excuse me sorry Wow. I eh, par contre, je vais vous demander, juste un petit moment, le temps que ma collègue puisse faire l'emballage, puisque je reste avec monsieur. Je monte avec monsieur, et après, il nous fera l'emballage je... je remonte avec so. lui. Ok, bye de... bye. Hello. Hello, sir. Yes. This is a Cuban, right? Yes, sir. Uh. And how about this one? This is Nicaragua. Dominic... Dominican Republic. Oh, Dominican, yes. Those are Dominican Republic. Those Nicaragua. Uh. All is Nicaragua. No, no, not all. Most of them. Most of them is Nicaragua. Those Costa Rica. Rest is, oh, this, is Rica, right? this is Costa Rica. This is Costa Rica. This is Nicaragua. These two are from Nicaragua. These two, these two, mm -hmm. the rest here is Dominican Republic. And there, are the, yeah. this is Honduras. Florida Selva is Honduras. Honduras, Honduras. Honduras. yes. Ah, okay, let me yes, sure, sir. This is uh, the 441, right? 65 euro for one. Per piece, yes, sir. yes, for piece. This is a uh, Limited edition for the limited edition anniversary of the brand. And how about the Bolivar? This good, yes, sure. Those are Cubans. This is Romeo and Juliet. I take video, and those there are Cubans. You know, I have got Kutami Lai Lai and Number 2. store. And I have number two. And I have me Edmundo. อยากสูงอนมันดเย yes. มีเยอะมากครับถ้าเกิดใครไปผ่านมาที่ซาบุกนะครับก็เข้ามาดูเลือกดูได้นะครับราคาไม่แพงเลยครับราคาราคาไม่แพงจริงอาจจะไม่ได้มีเยอะแยะอะไรมากมายนะครับแต่ว่าราคาไม่แพงจริงครับนะครับเดี๋ยวผมจะลองอันนี้ดีกว่าเพราะว่าไม่เคยว่ะมันใหญ่ดีลองไปดู